สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็สาวนุกก็สิได้มา แกงเห็ด ตีนแฮดเด้อจ้า นี่คือเห็ด
สอง
แล้วก็อันนี้คือผักเครื่องแกงสิแกงใส่ปลาเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเบิ่งนำกัน
เขาก็หมดเลยเด้อค่ะ
แม่สนุก เป็นคนเฮ็ดกินเด้อจ้าพี่น้อง อยากมืดแน่เด้อจ้า หม้อพดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง หม้อพดแล้วแม่สนุกเป็นคนแกงเด้อจ้าเป็นแกงเห็ดตีนแฮดพี่น้อง
บอกประแดกบอก
ใส่ปลาแดกกรอกปลาแดกใส่พี่น้อง ใส่ปลาร้า ฝนกระตกเนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง น้องฝนเนี่ยเด้อ เพิ่นก็สิดาวเห็ดลงเลยเด้อจ้าพี่น้อง เคยเห็นบ่ ถ้าฝนยาดใส่ เห็ดตีนแฮดเด้อจ้าพี่น้อง แกงเห็ดใส่ปลาปลานิ่นบ่แม่
ปลานิล
แกงใส่ปลานิ่นเด้อจ้า แต่แซ่บขนาดพี่น้อง เพิ่นเอามาผักใส่ลงนะพี่น้องหมักมะระ
แกงใส่หมักมะละ
มะระขี้นก เหลืองแล้วพี่น้องเพิ่นเอามาปะไว้ดุนละ สิแกงก็บ่แกะ หม้อฟดเลยเด้อจ้าสิเอาปลานิ่นลงนะจ้าพี่น้อง ก็อยากมืดเลยเด้อจ้าโทรศัพท์แม่สนุกเปิดแฟลชบ่ได้ ยืมโทรศัพท์แม่ถ่าย
เฮ็ดยาก
เพิ่นเอาปลานิ่นลงนะจ้าแกงเห็ด
โทรศัพท์
ใส่ปลานิ่น แล้วก็ใส่ยอดบักอึยอดฟักทอง แล้วก็ใส่ใบแมงลัก
ผักนางตู้
ผักนางตู้ ปาดโตพี่น้อง แต่แซ่บขนาด หม้อก็พดได้ใจขนาดใส่พื้นนะพี่น้องนะ เอาพื้นใส่น้ำซั่นแหละ อยากมืดจ้ะพี่น้องเอ้ย
เอาเนาะ
ฝนก็หัวญาติพื้นขี้ตะไคร่กับพี่น้องเอ้ย หม้อเดือดเลยจ้าพักลงจ้า
ขอบคุณจ้า
หอมขนาดพี่น้อง
เออเสร็จจ้า
ฝีมือคุณแม่คุณแม่เป็นคนแกง ฝีมือแม่สนุกเด้อเพิ่นแกง สนุกเป็นมือกล้องว่ะ ก็แซ่เพิ่นเป็นมือกล้องผัดประเทศบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ก็เลยให้เพิ่นเป็นผู้แกงซะสนุกสิเป็นมือกล้อง
บ่เป็นละบ้านนอกผู้หา
เท่าละ ตักแล้วเด้อจ้าพี่น้อง มาถ่ายบ่ทันแม่เพิ่น ตักป่าเด้อจ้าสนุกไปนั่น เตรียมโต๊ะกินข้าวแล้วจ้าพี่น้อง แล้วเด้อจ้าแกงเห็ดใส่ปลานิ่นเด้อจ้ามาเด้อจ้า แซ่บๆนำกันพี่น้องพ่อเฮ็ดโต๊ะใหม่ให้ ฉลองโต๊ะใหม่เด้อจ้า
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเช้านำกัน
น้องปูเป้
ผู้ใกล้ผู้ใกล้ FC ทั้งหลาย
ให้นะ
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวซ้อมกันนะจ้าอ้าวปูเป้นั่งเฮ็ดนั่งค่ะนี่
ลูกหลาน แกงเห็ด
เป้นั่งเฮ็ดนั่งเกิดมา
แกงเห็ดตีนแฮดเห็ดปลานิล
อ่ะเป้สบายดีพี่น้องนะลูก สบายดี
ไอ้เป้
นี่ลูก สบายดี พี่น้อง
ขี้มูกเป็นหวัด
เป็นตุซาก็เป็นได้
เอาแพรไป
ปูเป้มา
เอาอ้อม
ทุซาแล้ว
เอา
ทุ
ติดมูกเอามาให้
ชาเบะทุชาทุชา ทุชา
อันนี้ลูกอ่ะ
ทุชา ทุชาในกล้องเร็ว
ไอ้มุกยับมานั่งข้างเข้าลูก
เอามาเถอะ
เอามา
ทุชาเบะทุชา ทุ
เอามากินข้าวบ่อันนี้ลูกอ่ะ
ชา ทุ ชา
สวยนะ
ทุชาก็เป็น
แม่ปูเป้มากินข้าวแล้วไม่เท่าเลย
มาละ
ถือน้ำลายอยู่อ่ะ
มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวกันเด้อ
น้องมุกยังไม่ได้ใส่พี่น้อง
ฝนก็ตกพี่น้องซุ่มพ้าซุ่มฝนอยู่ แซ่บขนาดเลยพี่น้อง หัวต่ำโต๊ะเลยลูก
เป๊ะ กินข้าว กินข้าว กินข้าวมาอันนี้
จะกินแล้วพี่น้อง อิ่มแล้วคนอิ่มแล้ว
มาแล้วจ้ามากินข้าวกันด้วยจ้า ข้างนอก
มาเด้อจ้ามากินข้าวกับน้องปูเป้เด้อจ้า
อย่าใส่กล้องกับเป็นอี น้องปูเป้ใหญ่มาส่วนใหญ่น้องปู
โอ้ฮ้อนลูกฮ้อน
ห่อนนะลูกห่อนนะอ่ะอ่ะนะ
เป้สิเป็นแบบ พี่น้องใครอยู่เด้อพี่น้อง
อ่ะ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 
โอ้
ใครลองโต๊ะมาก
มันดื้อพี่น้องเอ้ย นั่นนี่นะบ่อยู่ซื่อๆเนี่ย
จอมุ่นน่ะนะ
เอาเด้ เอาเด้ เด้ เอาเด้ เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกินข้าวกินข้าวกินข้าวเอ้ยอุ้ยมันฮ้อนมันฮ้อน เด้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  มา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 
นะจ้า
มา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 
น้องปูเป้
ได้ไหม
เนี่ย
โอเค
มานะจ้ามากินข้าวกับน้องปูเป้นะจ้า เอ้ย มานะจ้ามากินข้าวกับน้องปูเป้นะจ้าเนี่ยเด้
ฮะ
อย่าเฮ็ดเรื่อง
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดเจ้า
มันปากให้ราคาขึ้น มันปากให้ราคา
เจ้ากระเป๋าคนละลูก
เฮ้ย
มาเด้อหน่อยใหญ่แกงเห็ดตีนแฮดเด้อ มาเด้อมาเด้อ
มาหมดทุกคนนะจ้า
ดูสิดูหนัง
มาสาวน้อม
น้อง
จ้า
สาวนุชหมดทุกคน สาวรัตจ๋า มาเด้อ ข้าวยำเช้ากันนะจ้า
แกงเห็ดตีนแฮดมันฮ้อน
นะ เอา มาส่งให้
กินด้วย
เอาสวย
ไปเอา เอาตู้ไปลูกไป ไปหาบัว
เอาจานเด้อ อุ้ย พี่อีน่านั่งไปนั่งที่เจ้าแล้วลูกเด้อ
ไปนั่งเลย
พ่อเพิ่นเฮ็ดโต๊ะให้ใหม่พี่น้องพากันมาสลองโต๊ะ
โต๊ะใหม่เด้อพี่น้อง
พอเพิ่นบ่อยู่นะ
งามพระทาสี
พอเพิ่นไปจอบเบิ่งดินนางอ้น จอบเบิ่งของปลูกฝนบ่ตกมันตายยังวะ เครื่องปลูกกันแล้วฝนบ่ห้ามหากันมามืดฝนหักบ่ยังบ่ตก
อืม
ตกกับบ่แห้งยับยับพอดินลาย ให้มันตกแห้งเครื่องปลูกยังบ่ตาย
น้องเป้ก็เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย
น้องไข่มุก น้องไข่มุกน้องนั่งแบบเพียงพอ แบบว่าข้าวก็แบบรัดให้หนัก
เที่ยวยังไง
แกไปแดะ
และ
พอเจ้าเรากินนี่นะถาม
เนาะ
ไปเดี๋ยวไปเจียมมึงได้ อ่านมันก่อน
ไข่มุก
บ้านนาแก คลองขัว
บ่แม่นเพิ่นมาบ้านเมียเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง
ไกรสอนพรหมวิหารสวรรณเขต
เฮ้ย จากลุงคนกับอยาก
สนใจติดต่อได้เบอร์โทร
กินข้าวยกขึ้น
เข้า
สบายดีพี่น้องอ่ะ
ราคาถูก ไม่ได้ถูกก็ราคาถูก
อืม
ไปดีพี่น้องแบบ
คนละ 15,000 กีบ
หลานมันมาชวนไข่มุกไปลิ้นพี่น้องไข่มุกกินข้าวก็
5,000 กีบ
น้องไข่มุก
เดี๋ยวบอง วัดหนึ่ง15,000 กีบ
มันไทยก็50 บาท
พ่อเพิ่นเอามาจากสวรรค์ แม่น
พูดละ50 บาทพี่น้อง
แจ่วปลา
แล้วของลูกไปลูก
แจ่วปลาแดก
น้องปูเป้ ไอ้กูพูด
นี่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 
ติดหน้าติดหน้า
นั่งลงนั่งลง
อะไรอ่ะ
เอ้ย
เอ้
อันหนึ่งอ่ะ
ย แม่
ไอ้น้องมิลานอ่ะ
แม่ ชี้ดีอ่ะ
ชิ้นปลาใส่ปลา
หาแล้ว
ตับ ตับปลาลูกกินโลด
พ่อจะไปหา
กินละใหญ่สูง
เอ้ยตอนนี้พ่อจะไปหาเจ้า เอาผู้หญิงผู้ชายบ่เอา
มาเลยจ้าแจ้งกันเลยจ้า
กินได้ทั้งไงทั้งไง
เฮ้ยน้องเพชร เอาไปหาเอ้ยเอาเด้อ
น้องเสียงห้องสีเนี่ยกะขอโทษขออภัยด้วยจ้า
กินแท้มันถึงมานะผมกินบ่ขาว
ไหน
กินข้าว
ทางเบิ่งมาหาเจ้าเสียงตู้ไม่หน่อย ได้ยิน นี่
มาหัวปลา
แล้วก็ยัง น้อง
ไปเห็นแล้ว
น้องปูเป้
อันนี้นะ
มาเท่านั้น เป็นผู้หญิงมันดื้อ
ผู้ชายค่ะ
ว่า ว่า
ยังดูได้ไอ้ก๊อฟค่ะลูก
กินนมซะลูกกินนมซะเออเออลูก
กินน้ำอือไป กินน้ำอือไป นอนสักกุ้งไป เออเออมา เออเออ เออเออ
มันจะเอาบ่วงเอาช้อนมาตักมันพี่น้อง กินนมเออเออนอนซะกุ้งไปลูกไป
กุ้งเพิ่นก็บ่กินข้าว
โต้พี่น้อง
เอ้ย
โอ้ย
แล้วพี่น้องคุบแล้ว
อ่าน
มา
คุบแล้ว
ไปล้าง
ไปล้างมือ
ดื้อ
สำหรับ โคตัวเลยเนาะสำหรับคลิปนี้สนุกกเสียลาไปก่อนนะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพนสาวนุ๊กนะจ้าบ๊ายบาย
สบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย